ได้เวลากันแล้วสำหรับการเรียนรู้ เลขเจาะความลับชีวิตที่เป็นคู่เลขที่สำคัญมากๆในหลายๆตำราเลยนะ ยกย่องให้เลข คู่หรือว่าคู่เลขหนึ่งห้าและห้าหนึ่งเนี่ย เป็นเลขที่ยิ่งใหญ่มากๆเรียกว่ายิ่งใหญ่ครบถ้วน สมบูรณ์พร้อม ในทุกๆแง่หลายๆแง่ เพราะอะไร เพราะ เท้าความ จากความเชื่อตามตำรับตำราโบราณ จักรวาลนี้เนี่ยพระอาทิตย์ถือว่ายิ่งใหญ่มากที่สุด เป็นดาวฤกษ์ก็คือดาวที่มีแสงในตนเองนะที่ยิ่งใหญ่มากที่สุด และ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ นะ ที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดดังนั้นเมื่อดาวฤกษ์ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดดาวอาทิตย์ถูกแทนด้วยเลขหนึ่ง ดาวเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ดาวพฤหัสบดีถูกแทนด้วยเลขห้ามาอยู่ด้วยกัน เลขคู่หรือว่าคู่เลขหนึ่งห้าและห้าหนึ่ง จึงเป็น คู่เลขแห่งความสำเร็จ ยิ่งใหญ่ แล้วก็สมบูรณ์พูนสุขมากที่สุด ในตำรานะโหราศาสตร์ไทยเนี่ย เรียกเลขหนึ่งห้าและห้าหนึ่งว่าคู่มิตรใหญ่คำว่าคู่มิตรก็คือมิตรสหายที่ดีเกื้อกูลกันเมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยก็จะทำให้ส่งผลดี เป็นทัพทวีคูณ ใหญ่ก็แน่นอนใหญ่ก็คือ ความสำเร็จความ ท่วมท้นนะนะอันยิ่งใหญ่นะแห่งความดีงามทั้งหลายที่เลขหนึ่งห้าและห้าหนึ่งให้กันและกันได้มาดูว่าทำไมเลขหนึ่งห้าและห้าหนึ่งเมื่อมาอยู่ในดวงเช่น เกิดวันที่สิบห้า ใช้ เบอร์โทรศัพท์มีหนึ่งห้าห้าหนึ่งเลขรถเลขบ้านมีหนึ่งห้าห้าหนึ่ง เลขสามตัวหลักประชาชนมีหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ท่านว่าจะเกิดผลดังต่อไปนี้ เลขหนึ่งเป็นเลขแห่งการมีเกียรติยศศักดิ์ศรี เลขห้าเป็นเลขที่ เป็นตัวแทนของคนที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีตำแหน่งมียศ มีความคงแก่เรียน มีอำนาจมีบารมี ดังนั้นเกียรติยศ จึงมาบังเกิด คือเกียรติยศเนี่ย จะมีคำว่าเกียรติและคำว่ายศ เกียรตินั้นหมายถึงสิ่งที่ผู้คนนับหน้าถือตายศนั้นหมายถึงการได้มาซึ่งตำแหน่งหน้าที่ก็จะมาพร้อมๆกันดังนั้นใครอยากสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการ ที่จะต้องใช้ ยศตำแหน่งในการหากินใช่ไหมหมายถึงว่าการเติบโตการเติบโต ทางด้านยศหรือตำแหน่ง มันเป็นการเติบโตที่เป็นรูปธรรมของหน่วยงาน ของของชีวิตก็คือการที่หน่วยงานเขามอบอ่าให้เนี่ยนะมันก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะ ที่เป็นรูปธรรม แบบนี้ดีไหม ถ้าเกิดว่า เป็นเอกชนใช่ไหม การเติบโตในแง่ของชื่อเสียง ในแง่ของการมีตำแหน่งที่มันทำให้ยิ่งสูงยิ่งมีอำนาจหน้าที่แล้วก็ได้รับเรื่องสิทธิประโยชน์เงินเดือนค่าตอบแทนเยอะๆถ้าเป็นการทำงาน ในลักษณะของวงการบันเทิง วงการที่จะต้องใช้ ชื่อเสียงมากๆใช้ความโด่งดังมากๆเลขหนึ่งห้าและห้าหนึ่งก็ส่งผลดีเพราะจะทำให้มีลักษณะของการเป็น ผู้นำในวงการอ้าวถ้าเป็นดาราเขาก็เรียกซุปเปอร์สตาร์ใช่ไหม ถ้าเป็นวงการการเมืองก็หมายถึงตำแหน่งที่สูงสูงมากๆก็เกื้อกูลเช่นเดียวกัน ไม่ว่าใครอยู่ในตำแหน่งใดอาชีพใดถ้าใช้เลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งก็จะเจอกับคนที่มา อุปถัมภ์ค้ำจุนมันจะมีพลังเข้ามารายล้อม หนึ่งเดิมเนี่ยเลขหนึ่งตัวเดียวเนี่ย จะเป็นเลขที่ใจร้อนจำได้ใช่ไหมพวกเรา พอหนึ่งมาอยู่กับห้าเนี่ยไอ้ความสำเร็จอ่ะมันก็สำเร็จแบบใจร้อนจริงๆแปลง่ายคือสำเร็จอย่างรวดเร็วเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อหนึ่งมาอยู่กับห้านั้นนะนอกจาก หนึ่งจะมีความหรูหราแล้วเนี่ยนะอลังการแล้วเนี่ยนะ พอมาเจอห้า ห้าเนี่ยเป็นเลขแห่งความฉลาดหลักแหลม รู้จักที่จะวางแผนรู้จักที่จะทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนเป็นกฎเป็นระเบียบดังนั้น จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อความหรูหราอลังการมาอยู่กับ การสร้างแบบเป็นแบบแผนดังนั้นชีวิต และการดำเนินธุรกิจมันก็จะดำเนินไป ร้อยเรียงไปด้วยความมั่นคงที่มันมีเรื่องของแบบแผนเรื่องของขั้นตอนแล้วความน่าเชื่อถือประกอบไปตลอดระยะทางชีวิตของคนที่ใช้เลขหนึ่งห้าและห้าหนึ่งจึงประสบกับความเจริญรุ่งเรืองอยู่ต่อเนื่องไม่ขาดสาย เลขหนึ่งนั้นเป็นเลขแห่งการชนะที่หนึ่ง เลขห้านั้นเป็นเลขแห่งการร่วมมือดังนั้นเนี่ย มันก็เป็นไปได้ว่าคนใช้เลขหนึ่งห้าหรือห้าหนึ่ง ถ้าจะหาลูกทีม ถ้าจะหาคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ก็นับว่าเป็นเลขที่ส่งผลโดยตรง กับการที่มีคนน่ะที่เขาอยากจะมาร่วมด้วยช่วยกันอยากทำธุรกิจอยากเป็นลูกทีมคุณจังเลย อยากอุดหนุนคุณจังเลย อยากสนับสนุนให้คุณน่ะเจริญรุ่งเรืองจังเลย อยากจะ มาร่วมทำงานทำการกัน หรือบางคนบอก อนาคตดีเนี่ยขอ ร่วมเป็นทองแผ่นเดียวกันได้ไหม หน่วยก้านดี เอาลูกชายลูกสาวบ้านนี้มาเป็นเขยมาเป็นสะใภ้หน่อยเออเนี่ยนะ นั้นบ้านน่ะที่มีเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งก็จะมีอาการที่ บุคคลในบ้านได้รับการยกย่องเชิดชูแบบนั้นถ้าเกิดเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งไปอยู่ในเลขสามตัวหลังบัตรประชาชนก็จะทำให้วาสนา ดีคุณสมบัติของการที่คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูคนที่เป็นลูกน้องยำเกรงก็มีเข้ามาหาผู้ที่ครอบครองเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หรือเลขที่เราเลือกได้แบบไม่ยากนักได้แก่ เลขทะเบียนรถ หรือเลขบัตร มือถือ เลขมือถือเนี่ยนะมันเป็นเลขที่เราสามารถเปลี่ยนได้บ่อยๆ คนที่เน้นเรื่องของความยิ่งใหญ่ในอนาคตไปในระยะยาวการใช้เลขหนึ่งห้าและห้าหนึ่งนั้นเป็นความรอบคอบเป็นความ เอ่อเขาเรียกนะเป็นความมั่นคงของชีวิตที่สามารถที่จะสร้างเอาไว้ได้ตั้งแต่ยังอายุไม่มากเออดังนั้นใครที่เรียนรู้และรู้จักการใช้เลขหนึ่งห้าและห้าหนึ่ง ตั้งแต่ อายุน้อยๆไปเนี่ยนะพอโตมาก็จะเป็นคนที่ประสบกับความ สุขความสำเร็จที่ท่วมท้นเกินกว่าคนอื่น หลายช่วงตัว นี่คือความวิเศษนะ ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ถามว่าอาชีพใด หรือบุคคลใดที่ควรใช้เลขหนึ่งห้าและห้าหนึ่ง คนที่ เป็น ลักษณะของการทำงานที่เกี่ยวเนื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ การทำงานเกี่ยวกับตำแหน่งก็จะทำให้ได้ความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่จากตำแหน่งดี คนที่ต้องทำงานที่เกี่ยวเนื่องกับการมีทีม เช่น รีคูดคนมาเข้าทีม เป็น คนสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น มันก็มีหลายอาชีพเนาะ แม้แต่นักขายเอง ใช้แล้วก็เกิดความน่าเชื่อถือลูกค้าก็เกิด ความรู้สึกว่ามั่นใจในการที่จะ มาซื้อสินค้า คนที่ทำงานในวงการ การเมือง ซึ่งต้องอาศัยความ เชื่อถือความไว้เนื้อเชื่อใจและ connection อันมากมายจากคนทรงอิทธิพล เป็นเบอร์ที่ใช้ได้ดีมาก คนที่ทำงานทางด้านบันเทิง ต้องอาศัยการช่วยเหลือจาก คนที่เป็นผู้ใหญ่ในวงการ คนที่ทำงาน แน่นอนราชการทหารตำรวจดีที่สุดอยู่แล้ว ผู้ประกอบการที่อยากจะ ก้าวกระโดดธุรกิจตัวเองอ่ะให้ เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็ว การใช้เลขหนึ่งห้าและห้าหนึ่งนั้นก็นับว่าเป็นการกระทำที่ ฉลาดแล้วก็เหมาะสมกับการทำธุรกิจในยุคปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม เลขหนึ่งห้าและห้าหนึ่งนั้นผู้ที่ครอบครองก็ต้องระวังผลที่อาจจะเกิดเป็นผลข้างเคียงเล็กๆน้อยๆคือหนึ่งห้าและห้าหนึ่งเมื่อใช้แล้วเนี่ย มุมของความเก่งกาจสามารถมันจะมาปะทะกัน เราก็อาจจะเป็นคนที่เกิดทิฏฐิ อาจจะเกิดโทสะ มา รวมกันได้ ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของคนที่เก่งและมีความสามารถที่มักจะ มีความรู้สึกว่าตัวเองถูกต้อง แต่ถ้าเกินจากความรู้สึกนั้นไปก็จะกลายเป็นการถือดี คนที่มีภาวะผู้นำสูง ถ้าหากว่าใช้เลขหนึ่งห้าเลขห้าหนึ่งนั้น ส่วนหนึ่งความมั่นใจในการเป็นผู้นำดี แต่ว่าถ้าเกินจากนั้นก็อาจจะเป็นการเผด็จการก็คือ แล้วก็มีการบังคับคนอื่นที่มาก เกินกว่าที่ควร ดังนั้นผู้ที่ครอบครองเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งได้รับผลดีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว อีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือ เป็นผลของการที่ใช้อำนาจหรือว่าใช้ทิฏฐิใช้โทสะมากเกินไปก็พึงระวังในส่วนนั้นเอาไว้ก็พอแล้ว นี่คือความรู้ของเลขหนึ่งห้าและห้าหนึ่งในบทต่อไป เราจะมาเรียนรู้เลขอื่นๆกันต่อไปขอให้ทุกคนโชคดีมีความ